สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตากับแฟนอีกแล้วนะคะ วันนี้ สามีบอกว่าเธอ ฉันเห็นในทีวีเขา ลดไอศกรีมว่าอย่างนั้น ฉันอยากกินเหลือเกิน ไปซื้อกันไหม บอกอืม ไป แต่เธอไปซื้อไอศกรีมในช่วงเวลาที่ฝนตกแบบนี้เนี่ยนะ บอกอืม ไปกันเถอะ ฉันอยากกินไอติมว่างั้น วันนี้วารุตากับแฟนก็เลยจะมา ไปซื้อไอศกรีมด้วยกัน มาไปกับเรานะคะ ไอศกรีมเขากำลังลด แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าในห้างเขามีอะไรด้วย เดี๋ยวเราไปเดินเข้าไปดูในห้างด้วยกันค่ะ บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างที่จะ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวหยุด เดี๋ยวตก เดี๋ยวหยุด จนเราชักไม่แน่ใจว่าบรรยากาศเขาจะ เอายังไงกันแน่ การแต่งตัวก็ต้องรักษา นั่นก็คือต้องใส่เสื้อผ้าอุ่นๆเข้าไว้ค่ะ นี่คือต้นมะปรางฝรั่งของวารุตาค่ะ ไปกันเลยค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็หนาวหนาวร้อนร้อนจนไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มแรกเราจะไปห้างนู้นก่อน แล้วก็แฟนก็จะมาซื้อไอติมห้างนี้ค่ะ ไปกันเลย มาเดินชิวๆกับเรานะคะ วรุตาให้ดูสภาพเสื้อผ้า นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลย ถ้าแบบนั้นก็จะกองไว้เป็นแบบนี้เลยค่ะ เสื้อแจ็คเก็ต เสื้อกันหนาวเต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่ต้องไปรื้อในตู้นะคะ นอกตู้ก็เยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศ ดูนู่นนะคะ ท้องฟ้ามุมนี้มืด มุมนี้ก็จะมีแสงอาทิตย์ คือเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะสับสนกันนิดหนึ่งค่ะ ขอเอารถเข็นสักคันค่ะ สามีเดินไปนู่นแล้วค่ะ ตรงห้างทุกห้างนะคะ เขาจะมี เครื่องขายกาแฟด้วยนะคะ หนึ่งยูโรค่ะ สามีซื้อขนมปัง มาดูเครื่อง โอ้ ตัดใหญ่เลย ค่ะ สามีใส่ให้เขาตัดอยู่ที่ สิบมิลลิเมตร นะคะ ของวรุตาตัด ตลอดใช้ แปดมิลลิเมตร ค่ะ มาดูขั้นตอนในการทำงานของเขา เอามาวางตำแหน่งตรงนี้ แล้วก็ เอาใส่ถุงมาดูฝีมือของสามี
Okay, Konto,
ก็บอกว่าเธอต้องทำแบบนี้นะ ถึง จะถูก ต้อง
Konto ne?
อย่า ดารูเบอร์อุนดัน
Dann, dann ist rasiert, verstehst du?
<laughs> เขา
Für Sicherheit.
อย่า นี่ เขาบอกว่า
Da ich Profi bin, habe ich das schon drauf, weißt du?
Bist du Profi เนอะ
Ja, natürlich.
อื
Schon oft gemacht.
ม
Ne?
อ๋อ เขาบอกว่าเขาเป็นผู้ชำนาญการในการทำขนมปังตัดขนมปังดูสิเธอว่างั้น เป็นระเบียบเรียบร้อย
Hast du noch die Reste probiert?
อย่า เรียบร้อยค่ะ ตู้นี้ก็เป็นตู้เนื้อสัตว์ทั้งหมดนะคะ เนื้อไก่ ไอ้ข้อไก่ สี่ยูโรแปดสิบเก้าเซนต์ค่ะ สามีอยากกินสเต็กหมูค่ะ ก็เลยซื้อไปให้เขาแพ็คหนึ่งค่ะ โอ้ยวารุตาให้ดูพิซซ่าถาดนี้อย่างใหญ่เลยค่ะ สี่ยูโรยี่สิบเก้า ดูของในห้างนะคะ นี่คือไฟสลัดนะคะ ปกติ หนึ่งยูโรสิบเก้า ตอนนี้ลดเหลือ แปดสิบสามเซนต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดนะคะ แต่ยังไงก็ยังแพงอยู่ดีค่ะ นี่คือขาหมูเยอรมันนะคะ กล่องละ สี่ยูโรเก้าสิบเก้า เขาบอกว่ามีอยู่ในช่วงระยะสั้นๆ ไอ้รีบซื้อไปนะคะ เดี๋ยวรุตาให้ดูนี้ค่ะ ขาหมูเยอรมันค่ะ เมื่อเราซื้อไปแล้วเราก็ต้องไปอบอีกรอบหนึ่งนะคะ ข้าวของเยอะแยะเลยไม่รู้จะซื้ออะไร เพราะเรามีของเราอยู่แล้วนี่สามีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาช้อปปิ้งกันในห้างด้วยกันค่ะ วรุตาขอซื้อข้าวหน่อยค่ะ นี่คือราคา สองยูโรสามสิบห้า ต่อ หนึ่งกิโลนะคะ ตั้งแต่วรุตาทิ้งเขาไว้สองเดือนนะคะ สามีซื้อกับข้าวเป็น เวลาเข้ามาในห้างก็จะมองนั่นมองนี่หาซื้อแบบปกติแล้วไม่เป็น ไม่เป็นเลยนะคะ สามีของวรุตาเนี่ย สามีอยากกินไอติมที่ใส่เชอรี่ค่ะ เขาบอกว่าเนี่ยห้างนู้นถูกกว่าห้างนี้ เดี๋ยวฉันไปดูห้างนู้นว่าอย่างนั้น เดี๋ยวนี้รู้จักซื้อข้าวของ โอ้โห สุดยอดเลยจ้าใจนม ออกจากห้างมาเจอสามบาทรีบเก็บก่อนค่ะ สามีนู้นค่ะ แบกของไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้เต็มกระเป๋า เอ้ย เต็มถุงเลยค่ะ ออกจากห้างนู้น แล้วก็มาห้างนี้ ใจนงอยากกินไอศกรีม ก็เลยต้องหาที่เขาลดค่ะ ถ้าไม่ลดเราก็ไม่ซื้อเดี๋ยวมีขอเข้าไปดูไอศกรีมคนเดียวเนื่องด้วยว่าเราซื้อของมาจากห้างอื่น จะได้ไม่ต้องถือหิ้วเข้าไปค่ะ เข้าไปแล้ว อยากจะกินไอศกรีมมากบอกทูฉันอยากกินไอศกรีมว่าอย่างนั้น ช่วงระหว่างรอเรามาดูดอกไม้ดอกกุหลาบนี่สวยมากๆเลยค่ะ มีสีเหลือง สีแดง สีเหลืองสีชมพู สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีนี่สีครีมด้วยค่ะ ราคาอยู่ที่ เอ่อ อันเท่าไหร่เนาะ อ๋อนี่ค่ะ เฮ้ยไม่ใช่ หนึ่งยูโรสี่สิบเก้าเซนต์ค่ะ ลาเวนเดอร์ก็มีนะคะ ดอกก็สวยมากๆเลยค่ะ ลาเวนเดอร์แบบนี้วารุตาไม่ค่อยได้เห็นบ่อยเลยค่ะ ลาเวนเดอร์ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลย ปกติจะเห็นเป็นแบบที่ ปลายแหลม เดี๋ยวนี้เป็นรูปแบบแบบนี้ ราคาอยู่ที่ สามยูโรเก้าสิบเก้า ค่ะ สวยจัง โอ้ย เดี๋ยวนี้เขามีการวิวัฒนาการแปลกใหม่หลายสายพันธุ์ทีเดียวเลยค่ะ ส่วนมุมนี้ก็สารพัด สีเลยค่ะ วารุตาไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ด้วย ดอกไม้ตัวนี้ก็ชื่อว่าคริซันเทเมนนะคะ อยู่ที่ราคา หนึ่งยูโรสิบเก้าเซนต์ค่ะ บ้านเราวารุตาไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไร จะบอกว่าเป็นดอกเบญจมาศก็ไม่น่าจะใช่ หรือจะใช่ ถ้าเบญจมาศวารุตาจะเห็นว่าเขาเป็นสีเหลืองจะสีแบบนี้ก็น่าจะใช่เบญจมาศนะคะ ช่วงระหว่างรอชายหนุ่มเดี๋ยววารุตาจะมาให้ดูเสื้อผ้าที่ โดนฝน เปียกกองอยู่มุมนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกันชัดๆเลยค่ะ เรื่องเสื้อผ้านี่นะคะ เป็นเสื้อกันหนาว เป็นชุดทำงาน แล้วก็เป็นชุดทำงาน แล้วนี่ก็เป็นเสื้อกันหนาว คือเสื้อผ้าแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องไปรื้อในตู้นะคะ แก้เก็บจากมุมนี้แล้วเราก็ไปซักให้สะอาด เราก็สามารถที่จะนำไปใส่ได้แล้วค่ะ ถ้าคุณไม่รังเกียจนะคะ นี่ค่ะ กองไว้เต็มแบบนี้ คือมันเป็นเรื่องที่ น่าเศร้ามากๆ มากๆ วารุตาไม่รู้จะบอกว่ายังไง คือข้าวของในประเทศเยอรมันเยอะมากๆ เยอะจริงๆเลยค่ะ สามีมาแล้วได้ไหมอะไอติมอะโอ้ยได้มาแล้ว แกว่งไปแกว่งมาเลยได้กินไอติมสมใจ
Claro.
อ่าฮะ แฟนบอกว่าเขาอยากได้ไอเชอรี่ เผอิญว่าเชอรี่หมดก็เลยได้ไอติมมา ไอเป็นช็อกโกแลตมาค่ะ นี่คือหนึ่งยูโรสี่สิบเก้า ไอโอโนยเฟียซิ
Sechzig.
I was uh nine six
ein Euro neunundsechzig. eins sechs neun.
หนึ่งยูโร หนึ่งยูโรหกสิบเก้าเซนต์ค่ะ นี่ค่ะ สามีอยากกินได้กินสมใจแล้ว แต่คนละรสกัน เมื่อกี้สามีก็บอกว่า เขาอยากได้เชอรี่ แต่ไม่มีเขาเลยซื้อช็อกโกแลตมา ก็บอกว่าพรุ่งนี้เช้าฉันจะไปดูอีกว่ามีไหมเผื่อฉันโชคดี ฉันจะได้เชอรี่ คือไอศกรีมรสเชอรี่มาว่ายังไง โหมีความมุ่งมั่นอยากกินไอศกรีมรสเชอรี่มากๆเลยค่ะ ก็ขอให้เขาสมหวังนะคะชายหนุ่ม วรุตาเจอนี้ค่ะ เก้าบาท รีบเก็บก่อนค่ะ นี่ค่ะเก้าบาท มุมนี้อีกเก้าบาท โอ้ยโชคดีจัง โอ้โห โดนพี่ตำแย โอ้โหนี่ค่ะ อีกเก้าบาทรีบเก็บเลยค่ะ นู่นสัญลักษณ์เห็นชัดๆเลยค่ะเก้าบาท ชายหนุ่มรออะไรอะ รอวรุตาเหรอ เมื่อกี้ วรุตาลงไปเก็บกระป๋อง เจอพี่ตำแยตำ เพราะว่าวรุตาไม่ได้นุ่งกางเกงยีนนุ่งกางเกงธรรมดา โอ้โหเจอพี่ตำแยคันเลยค่ะ นี่คือร้านขายเครื่องดื่มข้างบ้านวารุตานะคะ เขาปิดตอนสองทุ่มค่ะ บรรยากาศยามนี้ ค่อนข้างที่จะ คือเงียบเหงานะคะ บรรยากาศฝนตก คือ คือทุกคนในยามนี้ขออยู่บ้านดีกว่าค่ะ เดินกลับบ้านกันค่ะ ห้างกับบ้านของเรานะคะ จะอยู่ห่างกัน เดินไปประมาณสิบ สิบนาทีก็ถึงแล้วค่ะ นู่นค่ะ บ้านของเราอยู่มุมโน้น อดีตพี่สาวของแฟนวรุตาก็เคยอยู่ในถนนนี้นะคะ ที่นี่เขาจะมีบ้านเลขที่ชื่อถนนแล้วก็ชื่อเมือง แล้วก็รหัสไปรษณีย์แค่นั้นเองค่ะ ที่เป็นการแสดงถึงที่อยู่นะคะ
Tun, oder?
เดี๋ยว ของเราวันนี้ที่ซื้อมาค่ะ
Eis.
มีข้าว
Das auch einfrieren, oder? Oder können wir?
Möchtest du morgen oder was?
Äh, ja, können wir eigentlich morgen machen.
Und dann was essen dazu?
Scheibe Brot dazu.
มีชัยพูด
Scheibe Brot. Das reicht.
นี่สามีอยากกินตัวนี้ค่ะ แล้วก็มีสเต็กที่ซื้อมา
Also ein Würstchen jetzt, ne?
ก็เราก็ซื้อ ตัวสปีนาใส่ครีม
Und jetzt will ich Mucki Eis.
ก็เรียกว่า Smoky Ice นี่ค่ะ
Best from the world. Mucki Eis.
Muki Ice from the world.
Best number one from the world.
Ah, so number one of the world <laughs> ก็บอกว่า Muki Ice Muki ตัวนี้ค่ะ ก็บอกว่าเป็นช็อกโกแลตอันดับหนึ่งในประเทศในโลกเลยค่ะ นี่เรามี ของ
Jetzt darfst du nicht sagen.
ของมีแค่นี้นะคะ เราจ่ายไป สิบห้ายูโรสี่สิบ
Nicht verraten, Mensch.
เก้าเซนต์ค่ะ เดี๋ยวตัว นี้วรุตาต้อง
Du kannst Langnese haben, da kostet wieder.
เอาตัวนี้ไปใส่ในช่องฟรีซข้างล่างค่ะ ข้าวของที่เราซื้อมาแล้วเรายังไม่ได้ ทานนะคะ เราก็ต้องเอามาใส่ในช่องฟรีซค่ะ นี่ค่ะ เนื้อหมูกับสปินาช เราใส่ไว้ในช่องฟรีซเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไป ไปกินไอศกรีมกันค่ะ นี่คือห้องนวดของวารุตานะคะ ไปกันเลย สามีกำลังแกะหรือเปล่าก็ไม่รู้ ว้าว ไอศกรีมของชายหนุ่มก็บอกว่าเธอ น่าทานมากว่าอย่างนั้นตักเลยตักเลยชายหนุ่มขอชิมขอชิม ดูหน้าดูหน้าไอศกรีมมุกกี้ของชายหนุ่มค่ะ เขาจะมีไอช็อกโกแลตเล็กๆอยู่บนข้างหน้าด้วยนะคะ โอ้ยเละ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 ชายหนุ่มเริ่ม เริ่มตักโอ้ย
Oh, das ist ein bisschen viel.
อืม Für mich nur die Hälfte.
Ein kleines für dich.
Ja, nur kleiner für mich. อืมนี่ค่ะ โอ้ย นี่ตักมาแล้วค่ะ นี่ของสามี นี่ของวารุตาค่ะ ไป ไปนั่งทานกันเลยว่าอร่อยหรือเปล่า นู่นชายหนุ่มทำอะไรอะ อ๋อ ตักอีกของเขา โอ้ยยังไม่พออีกเหรอ เอาเอาเอาไป มา มานั่งกินกันเลยค่ะ ออกมาจากกล่องแป๊บเดียวละลายแล้วค่ะ มาค่ะ มาชิมกันว่าอร่อยไหม อืม ช็อกโกแลตล้วนๆเลยค่ะ
Mhm.
อืม
Und diese
มี
Schokoladensplitter drin.
อืม มีช็อกโกแลตชิพด้วยนะคะ
Schmeckt gut. Bisschen Sahne drin.
อื ม แต่ว่าตาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วค่ะ สามีชอบ
Sehr mundig im Abgang.
เพราะว่ามัน มันมีครีม แล้วช็อกโกแลตวารุตาก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ชอบอะไรที่มันเป็นแบบมีผลไม้รวมอยู่ด้วยอย่างนั้นชอบเลยค่ะ โอ้โห กินแป๊บเดียว เกือบหมดแล้วค่ะ และก็
Arroy.
อร่อย อร่อย อื้อหือ ตัวนี้ เกือบหมดแล้วค่ะ เขาบอกว่าอร่อยจังเลยเธอว่างั้นของวารุตาเหลืออีกเต็มเลยค่ะ ชายหนุ่มได้กินไอศกรีมสมดังหวัง ยิ้มแป้นขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะ ก็ ความอยากของชายหนุ่มนะคะ เขาก็อยากกินไอศกรีม เราก็นะ เขาก็ได้กินแล้ว ก็อยากให้ทุกๆท่านมีความสุขเหมือนกับแฟนวารุตาที่ได้กินไอศกรีมด้วยนะคะ อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้านะคะ สำหรับวันนี้วารุตาก็ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย